สวัสดีครับนักเรียนทุกคน welcome back to my channel ช่องทางการเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษจ,จากข่าวโดยครูดอนนะครับสำหรับนักเรียนบางคนที่เป็นนักเรียนใหม่อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง cool English by ครูดอนกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับครูด,ด้วยนะครับครูแนะนำให้นักเรียนฝึกออกเสียงคำศัพท์แต่ละคำให้ถูกต้องและคล่องแคล่วก่อนแล้วจำความหมายของคำศั์แต่ละคำหลังจากนั้นถึงจะฝึกอ่านบทความและทำความเข้าใจความหมายของบทความนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มเรียนที่คำแรกกันเลยดีกว่าคำแรก additional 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 คำที่สอง adult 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 คำที่สาม analyze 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 คำที่สี่ cardiology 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 คำที่ห้า conclude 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 คำที่6 condition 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 คำที่7 daily routine daily routine daily routine คำที่8 diabetes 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 คำที่9 disease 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 คำที่10 enough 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 คำที่11อ journal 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 คำที่12 life-threatening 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 คำที่13า lower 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 คำที่14 monitor Monitor, monitor. Come pre premature, premature, premature. Come publish, publish, publish. Come roughly, roughly, roughly. 18, step, step, step. Come suggest, suggest, suggest. คำที่20 worldwide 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 หลังจากนี้มาฟังหน้าของข่าวแล้วก็ความหมายโดยสรุปกันนะครับ Many people monitor how many steps they walk every day. Research suggests that 10,000 steps a day is enough for us to stay healthy and live longer. A new study says just 4,000 steps a day could be enough for us to live to an old age. Researchers analyzed 17 studies that looked at how far people walked during the week. They concluded that. 4,000 steps per day lowered the risk of dying from diabetes, heart diseases, and other life threatening conditions. Their study said 4,000 steps is the same as a 30 to 45 minute walk, or about 3 to 4 kilometers. หลายๆคนติดตามดูว่าพวกเขาเดินกี่ก้าวในแต่ละวันการวิจัยระบุว่าการเดิน19 0 0 0ก้าวต่อวันก็พอเพียงสําหรับการรักษาสุขภาพที่ดีและอายุที่ยืนยาวการศึกษาใหม่ระบุว่าเพียง4,900ต่อวันก็พอเพียงสําหรับการใช้ชีวิตจนถึงวัยชารานักวิจัยวิเคราะห์การศึกษา17เรื่องที่ศึกษาว่าผู้คนเดินได้ไปไกลแค่ไหนในระหว่างสัปดาห์พวกเขาสรุปว่าการเดิน4 4,009ต่อวันช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานโรคหัวใจและภาวะที่คุกคามชีวิตอื่นๆได้ผลวิจัยระบุว่าการเดิน4,009เท่ากับการเดินประมาณ30-45นาทีหรือประมาณ3-4กิโลเมตร The study is published in a cardiology journal Researchers looked at exercise data from 200 25,000 adults worldwide over seven years. The adults had an average age of 64 and had different levels of health. The lead researcher said 4,000 steps was enough, but it wasn't a magic number. He added that the more steps you take, the better. He also said walking an additional 10,000 steps per day could lead to a roughly 15% lower risk of premature death. The researchers said people should add at least one walk to their daily routine. การศึกษานี้ตีพิมพ์ในวารสารโรคหัวใจนักวิจัยศึกษาข้อมูลการออกกำลังกายจากผู้ใหญ่2 2 5 0 0 0คนทั่วโลกในช่วง7ปีผู้ใหญ่มีอายุเฉลี่ย64ปีและมีระดับสุขภาพที่แตกต่างกันหัวหน้านักวิจัยกล่าวว่าการเดิน4,009ก็เพียงพอแล้วแต่ไม่ใช่เลขมหัศจรรย์เขาเสริมว่ายิ่งคุณก้าวเดินมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนอกจากนี้เขายังกล่าวอีก ว่าการเดินเพิ่มขึ้นอีก1 9 0 0ต่อวันอาจลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้ถึงประมาณ15%เปอร์เซนตนักวิจัยกล่าวว่าผู้คนควรเพิ่มการเดินอย่างน้อย1ครั้งในกิจวัตรประจำวันของตน